กลุ่มผู้ปลูกอะโวคาโดในประเทศไทย รวมตัวกันก่อตั้งเป็นชมรมแล้ว
การรวมตัวของเราเพื่อที่จะขับเคลื่อนวงการอะโวคาโดของประเทศไทยให้มีมาตรฐานมากขึ้น คุณภาพทัดเทียมสายพันธุ์ต่างประเทศ
การพัฒนาคุณภาพให้ทัดเทียมกับอะโวคาโดที่เราต้องนำเข้า
เราปรับโครงสร้างดินก่อน หลังจากที่เราใช้ปุ๋ยหมักแล้วนะครับ เราก็ให้เขาบำรุงด้วยปุ๋ยเคมีครับ ขาดไม่ได้ทั้งสองอย่างธาตุอาหารที่เราใส่ปุ๋ยสูตร 16 16 16 นะครับ พอเราจะไว้ผลก่อน 1 เดือน เราจะต้องกระตุ้นตาดอกด้วยสูตรปุ๋ย 8 24 24 ทางใบเราก็ใช้ ยิ่งมีธาตุอาหารรองจะมีความจำเป็นมากครับ 1. ขยายเซลล์ขยายผลให้ผลใหญ่ และก็เพิ่มรสชาติเจริญเติบโตไว เห็นไหมครับ ใบเขียวขจีมันแวบหนาแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางใบ มีความจำเป็นแต่จำเป็นอย่างไรก็ต้องใช้ให้ถูกจังหวะ และก็รู้วิธีใช้นะครับ